มาสัตว์
พี่พี่ผมไว้เมอริด้านะครับ อ้าว
ลองยิงเลยพี่ยิงยิงเลยยิงเลยทิ้งของแล้วก็แคปเลย นี่ จะไปรับมันจะไปรับมันจะไปรับมันจะไปรับจับเลยจับเลย
จับเลยใช่ปะพี่จับเลยใช่ปะ
จับเลยมันจะไปรับพี่มันทิ้งของพี่ก็แคปไปเลยจับไปเลย มันไปรับแล้ว เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ไปไป
รับได้เหรอวะอย่างเงี้ย
มันไม่ได้พี่มันทิ้งของพี่เห็นไหมล่ะพี่
เมื่อกี้ไอ้พี่โดน
แล้วเราแล้วไล่ไม่ได้ด้วย
ขวาหน้า
กูไล่ไม่ได้ด้วยกูไล่ไม่ได้ด้วย
เอ้า ติด
ดักได้ปะ
ไล่เลย
แต่
อย่างงี้ต้องไปถามพี่แรปละ
อุ้ย ถามอะไร
ใครพี่
ให้ถ้าบอกว่ามันจะรับเราก็ยิงตัวอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่จอดรอเองอะก็จับเลยแค่นั้นแหละ
ไม่มันคนละเคส
นั่นแหละพี่แต่ก็ไอ้นี่อยู่ดีปะ
ยังไง
รถมันระเบิดระเบิดระเบิดผมได้ยินเสียงระเบิด
ผมก็ไปไล่ไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ได้แค่สองคันอยู่ดีอะ มันมีเคสช่วยเหลือหน่อยเออ
ใช่
เอออีกคนไปไหนครับอีกคนไปไหน
ข้างหลังพี่เอาข้างหลัง
เสียเปรียบจัดอะ
ก็ถึงบอกไงให้ยิงแล้วก็จับเลย
นั่นแหละพี่แต่มันไม่มีกฎหมายเขียนไว้ไง แต่เขาบอกว่ามีกฎข้อไหนเขียนไว้เปล่า รอพี่แรปมา
ก็ไม่มีไงกูถึงทำก็บอกไปดิไอ้สัส
ไม่ได้พี่อย่างนั้นไม่ได้ นั่นแหละ แกตั้ง
ทางสนอ
แล้วอะไรอะ
ตกลงพี่เขาตกเขาตก เดี๋ยวพี่ไล่แค่นี้เสร็จเดี๋ยวพี่อยู่เตอร์เท่าเกม
ต้องเหินอะ ตอนนี้ต้องเหินเว้ย
นั่นเขาเหอะอยู่แล้ว
พี่ตอนพี่อยู่พี่เคยเจอว่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยส่วนใหญ่ก็จับหมดอะ
ก็มามันไม่มีรถว่ะ
ไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่าไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไหมทำงานมาใช่
คนเห็นอะไรเงี้ยเรา
ส่วนใหญ่อะที่ที่เจอก็จะมีแต่แบบเถิดลงวิ่งอะลงวิ่งก็ไม่มีจำกัดเคสก็ไปแม่งกันหมดอะ
ไหมพอทำงานปุ๊บ
ไล่กันนะ
แต่มันอันนี้ขึ้นรถเนี่ยมันก็ต้องสองคันอยู่ดีอ่ะมันยังไม่มีกฎหมายอะไร
ใช่ถ้าอย่างอย่างเงี้ยก็ต้องสองคันใช่แต่ก่อนก็เป็นอย่างงี้
เรียบร้อยเหลือขวาละ โดนโดนโดนล้อแตก
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีไม่มีรถอะก็คือให้ประมาณ สามสิบหรือห้าหรือแล้วแต่อะแต่ไม่เกินนาทีอะถ้าเกิดรถไม่มาก็คือจับเลย
ล้อแตกครับ
ล่างสุดครับ
แตกยางแตกยางดูให้หน่อย
เหมือนเคสที่มันมันมัน crash อะเหมือนเคสที่มัน crash อะแต่ crash มันคือมันไม่ได้จงใจไงแต่อันนี้คือมันรู้อยู่แล้วว่าแม่งต้องให้เพื่อนมารับอะ
เหมือนซ้ายครับเอ้ยเหลือขวาหน้าครับ
ก็เลยให้ไม่เกินหนึ่งนาทีแต่ถ้าเกิด crash อะให้ห้านาที
แต่เมื่อกี้คือคนมารับมันไปนี่ได้ไง ก็ต้อง
คนละเคก็เหมือนแยกเคกันไหนใช่ไหม
ใช่แต่พอมันมาด้วยกันมันก็คือรวมเคสเนี่ย
ก็ใช่ก็ใช่ เออเออเออ
แต่พอแตกสี่ล้อนะ
หมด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 
สวยเอาดีเคสพี่เบิร์ดอะนะสี่ล้อ
ระเบิดไม่เหินเนี่ย
เอาดีพี่จับดิหมันไส้
เฮ้ยลงวิ่งคนหนึ่งอ๋อเฮียแล้วลงทำไม เออไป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  ไล่ไปต่อนะเดี๋ยวไปไล่ตัวขาวไปทางไหน
เขาหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะเขาหายเขาหาย
ขี่หาเลยพี่ขวามือ
อยู่ทางเดิมครับพี่อยู่ทางลมโพลมเก่า
ไม่มันมีคนลงวิ่งคนหนึ่งหายไปเลยเฮีย เอาให้ได้เนี่ยไม่ได้นี่เสียบมาเลยนะ
ไปไหนแล้ววะไวจังอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งทิ้งของอยู่อยู่ตรงที่มันลงหน้าไอ้นี่หน้าไอ้นี่
อ๋อโอเค
โพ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 
ไปช่วยไปช่วยคนนี้นอน สวยทิ้งของจับใจไหมเนี่ย
เฮ้ยฮะ ไหนวะ
ขอโทษได้ปะ
ขอโทษเรื่อง
พี่ออกมาก่อนเมื่อกี้ ได้ทำให้พี่ชนมา
ไม่เกี่ยวอ่ะพี่ผมแยกให้แยกเคไปวินแล้วฟิลเลยป่ะ
เออแยกเลย
หรือพี่แยกให้พี่ฮาร์ปไล่ออกมาเลยกันเลยพี่
ได้ได้
เออพี่อาพี่จำตอนนั้นได้ปะที่มันงานบ้าน
อืม
ไอคนนี้มันใส่สูทปะ
ไม่ไม่
กระโปรงไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นเด็กขี้ฟ้องไปทำพาแป๊บ
น้อยสุดดำอ่ะส่วนน้อยเลย
อันนี้พี่เพื่อนไอ้เพื่อนมันมา ความนะพี่ความนะ ระเบิดระเบิด
เงินล้านไปเร็วๆเออ
เรือฟิว
โอ้ชนอีกแล้วครับผมชนอีกแล้วแล้วหมุนปุ้ง ไม่โดน ลงท่อครับผม ทางซ้ายไปท่อเหินใหญ่ครับ
รายงานให้ใครฟังวะน้อง
เอ๊ะลงไอ้นี่ว่ะ
มาขึ้นสุดแล้วน่ารักจริง
เอ๊ะมันลงข้างล่างมันลงข้างล่าง
เดี๋ยวพี่เสือเสือ
เต็นเต็นเต็นเหมือนจะขึ้นทางรถไฟระวังชนนะระวังชนนะ
ขึ้นรถมา
ปั๊มปั๊มปั๊ม ขอสักยางเถอะวะชนรั้วสวย
โอ้ยยังไม่ทันหรอวะไม่เป็นไรไปเล่นดูดีกว่า
เรเบลเส้นเรเบล มันจะลงทางรถไฟเหมือนเดิมปะ สักยางได้ปะล่ะ ขอสักยางได้
พี่ทำไมมันเด้งอย่างวะ
ห้าสามห้าสีดำครับ
แรงจัด
อยู่เป็นบู
วินเทอร์เฟล
ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่
พี่ตามติดจังอะพี่ แล้วมันใกล้พังเหรอหรืออะไร
ไม่ไม่น่าจะใกล้พัง
ใกล้ใกล้ใกล้
อุ้ย
พี่ครับ
ใกล้เหรอ
พี่มาร์ค
เดี๋ยวจะเบรกให้กูชนด้วยสัตว์ ยางแตกไปดิ
ไป ลงลาลงอะไรนี่ด้วยเขียนได้ว่าถึงวันไหนพี่จะได้รู้เนาะ
ชน หลังหมดหลังหมด
อะไรนะครับพี่
หลังหมดนะหลังหมดใจเย็นใจเย็น
เวลาลาเขียนได้ว่า ถึงวันไหน
เหมือนซ้ายหลังมันจะน่าจะน่าจะแตกนะพี่ว่า
ลาถึงวันไหนอะไร แบบแบบ
อ๋อโอเคครับ
คนตำรวจอะที่เขาเขียนกันอะ
ควรต้องไปแก้ไขไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องไม่ต้องละเองมาแล้วไงเองลาครั้งต่อไปเองค่อยแก้ เพราะว่าถ้าเองแบบลาถึงวันนี้ถ้าเองไม่มาจะได้ปลด แบบรอพี่กินทีเองนะ
อยู่ข้างบนครับ
ลงวิ่งขับรถไปเลย
อุ้ยเสื้อสารไม่หรอก
โอ้ลงไปแล้วนี่หว่า
ผมเองพี่
เฮ้ยเลือดสาดสวย
นี่พี่ผมเอง
สวยงามครับน้อง
อ๋อ เฮ้ยอะไร รถระเบิดกัน เท่าไหร่วะ
โอ้หน้าแม่งหมดเลยไอ้เหี้ย
แต่มันก็ขยันนะไอ้เหี้ย
พี่ผมขาย ขายปืนเอาปะยี่สิบเจ็ด ของละห้าแสน
โห
จริง เคสสอง
บูทเลยบูทฟุตบาทบูทฟุตบาท
พี่ไอ
ครับ
พรมแดงมันมาวันไหนอะ
มาวันที่ไหนไม่รู้
สปอยมาแค่รูปเฉย น่าจะเดือนสองเดือนอะ
เออเก็บตังค์ไว้รอดิมันเขารออย่างเงี้ยแหละเก็บตังค์ไว้รอ
สามล้านอะเธออยากได้สักคันอะ เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยผมชนเสา
คือครอบครัวผมเขาจะเอาสักสี่คันไง
ได้อยู่แล้วแหละ
ลงล่างอะลงล่าง
ก็เหลือตัวบ้าฟาร์ม
สามล้านอะถ้าเกิดอยากคันหนึ่งอะยังต่ำมาสามล้าน น่าจะนะ
ผมว่าจะซื้อสามห้าว่ะ พี่เขาแซงทำไม
ไอ้วนกลับไปสี่แยกอะ สี่แยกไววูดอะ ดาวเทา
พี่คว้าอีกแล้วพี่ ระเบิดอะไรอ่ะ
<coughs>
ระเบิดอีกแล้ว
ครับรวม
พี่ระเบิดโคตรง่าย
โกเก่าโกเก่า
กำลังพี่ตามหลังอยู่กลางทาง
ดาวเทาดาวเทาดาวเทา
พี่ระเบิดอีกแล้วพี่ระเบิดอีกแล้วเรา
ตกปูนดาวเทาตกปูนท่อ หน้าสอนอ สี่แยกหน้าสอนอ
มาแล้วแต่ครับ
หน้าบ้านนายก
ใช้ของซ่อมไปสองกล่องแล้ว
ท่อท่อท่อ
เรามาเติมพี่ ของหมดของหมด
เริ่มห่างแล้วว่าลงท่อนะ ไม่เห็นขึ้นหลังคาแล้วตำรวจมันชอบกลับลำแบบ
เราแต่แต่ละ
อันนี้ไปเขานะเขาเลส เหินไปเขาเลสละ ต่อไฟยาสวยอยู่สวยเขาเลส ขึ้นเขาเลสไปเลย จะไปเขาไฮเวย์
อยู่ไม่มี
ดักรอไฮเวย์แล้วพรมแดงเลยก็ได้
กลับลำรอ ไม่ได้เบิดอะพี่ไม่ทันแล้ว
ตรงไฮเวย์นะโอ้ยรถคว่ำรถคว่ำแม่งไต่เขาไม่ได้ ชิบหายติดร่องบ้าน โอ้ยโทษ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  แหลก เอ๊ะเถอะลุงเซียน เฮ้ยไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ยรถตำรวจสปีดต้นไม่แรง
โอ้
ลงมาแล้วริมหาดนั่นน่ะยางแตกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยที่กระโดดนะ ขออนุญาตใส่ ขออนุญาตใส่
ยางครับยากยากยาก
ขออนุญาตใส่ ขออนุญาตใส่ ไปเหินโลเซียนอ่ะ
ก็เหินเมื่อกี้ไงบันไดอะ
อ๋อโอเค แล้ว ทำไมต้องมาดับไฟกันด้วยวะ ไม่เข้าใจ จะเหินหรือเอามาฝาก ตำรวจดำจริง
ไม่ดำพี่สีเทา ตายป่ะพี่
คือทางออกอะ
อะ
ออกประตูหน้า
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรกูถาม
คือ
แต่
เราคว่ำกันมากี่รอบแล้ววะพี่
เทคสองเทคสองเทคสอง ออกไปแล้ว
ๆทางไหน
ออก มาอยู่ในนี่มันเดิมในวอร์โซนน่าจะไต่รั้ว ไม่ไปออกตรงโบเลน่าโบโลน่า
บาโลน่าพี่
เวอร์แดนครับเวอร์แดน
ไปออกตรงโบโลแลนด์อะ
เวอร์แดนเวอร์แดน
ระวังชนป้ายนะ
ห้องน้ำออกไปลง
ไปของตลาด
ไปแล้วถึงโบโลแลนด์ละ
ไม่ชนป้ายเหรอเนี่ย
ชื่อเขาชนเองมาไฟเขาแท้
เฮีย แรงจัดเอ้ยแต่ยางแต่ยางหนึ่งเปล่าวะ
มันขวาหน้ามันแตกว่ะ
ตอนนี้อยู่ เวอร์แดนครับ
ข้างสองข้างสอง
เวอร์แดน
ตลาดหลังตลาด
กลางไป
ไอ้ยางแต่ยางหนึ่งยางแต่ยางหนึ่ง
กลางไปมากัวครับมากัว
หน้าบาร์หน้าบาร์หน้าบาร์
มันไม่ใช่บาร์พี่นะเปิด
อันนั้นปืนอันนั้นปืนเลนสวน ชนเจ็บชนเจ็บหนักเจ็บหนักจัดเจ็บหนักจัด บันไดเรียบร้อยเนี่ยเห็นบันไดของแท้
ลูกเสียน
อ้าวเรียบร้อยครับคนตกเฮ้ยเฮ้ยรับคนก่อนรับคนก่อนไอ้สอง
เอ้า
เฮ้ยรับคนก่อนรับคนก่อน
โอ้ได้กัน
รับคนก่อนรับคนก่อนใจเย็น
ก็ที่ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ยังไงมาแต่งกันนะมาแต่ง
ไม่แม่นล้อแต่แม่นคน
มาแต่งมาแต่ง
ใช่พี่เมื่อกี้มาแต่ง
ใช่มาแต่งตัวเก่า
มันมีสองอันไม่ใช่เหรอพี่มาแต่งผมแดงกับมาแต่งร้านค้า
เจ็บหนักจัดเลย โอ้ยเกือบหล่อแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเขาเดี๋ยวติดฟัน
พี่ขอโทษนะพี่พี่เอง
เออไม่เป็นไร ไม่เคยโกรธอยู่แล้ว
มันคุมไม่ได้จริง
เอ๊ะ
เหินมาขึ้นนี่เหินมา
ลาพิซซ่าลาพิซซ่าลาพิซซ่า
คนละทาง คนละทางเลยเมื่อกี้
ลาพิซซ่า เสียหมดไอ้เหี้ย
ก็เห็นไอ้เหี้ยแม่งเขาขับเรือมาไอ้เหี้ยนี่แบบไอ้เหี้ยเหินไปนู่นเฉยอ่ะ
ไปเลย
ขวาสายสายตาจะดูอ้าวชิวเจอตอไอ้เหี้ย
หลังหลังหมดแล้วหลังหมดแล้ว
ออกมา
ไอ้เหี้ยตอตอเสาไฟฟ้าไอ้เหี้ยแม่งแข็งจังอะ เหล็กเหล็กชนหักไอ้เหี้ยส่วนไม้ชนไม่หัก
เหลือหน้าขวาเราเดียวนะ
หรือหน้าขวา สวยเกือบดับเกือบดับ
ปัดเบียวดีวะไอ้เหี้ย ปัดเบียวดีนี่หว่าไอ้น้อง
ปัดหนองครับปัดหนอง
ต้องใส่แล้วตามเขาพี่มันจะเป็นแบบ slow life ชนได้สักทีดิแกล้งชนสักทีดิ
มันต้องชี้อะไรอ่ะ
ไม่รอแตกเลยนะน่าจะรอแตกไม่รอแตก
อย่า รถเขาดับเลยนะนั่นอ่ะ
ไม่รอแตก
ไอ้สีเขียวต้องเจอสี
ลงลงลง
ลงแล้วกายลงกายลงกายลง
ข้างบนคนหนึ่งไม่ต้องลงมานะ เฮ้ยเฮียไม่โดนเฉยเลยเฮียเป้านิ่งขนาดนั้นกูยิงไม่โดนเฉยเลย วู้
อะไรไปกันยิงไปกันน้องกูเองน้องกูเองกูเองยิงเลยน้องยิงดิ
เออเป้าดินเป้าดิน
ไอ้เป้าดิน
ล้ม
เพราะอยู่ดีผมเห็นแตกสองล้อนะล้อหลังอะ
ขี้โกง อ๋อพี่ออกแล้วพี่มาครับ เปิดไทเกอร์พี่เปิดให้ก็ได้ เกิดชนตึกพี่เอ้ยมันมันเออมัน
เฮ้ยเด้งลงเด้งลงตรงเองเลย
เออมันตกมันตก ตามอยู่พี่ตามอยู่ซ้ายหลังน่าจะแตกนะ
นัดแต่งแดงวะ คนนี้ใครวะ
พวกเอ็นซี กดลงบ้านเช่าพี่ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์
หมด
ขวาน่าจะหมดมั้งนะครับผู้
โอ้ยเหี้ยรถระเบิดไอ้สัตว์ พี่ไล่อยู่จะหลุดนะพี่ขอบ
ถ้าอยู่หลังหมด
แกลบไว้แค่รถมันทิ้งยากมันเป็นหวยอะมันวะ
ซ้ายหมดเดี๋ยวขวา
อ่า
ซ้ายน่าจะรอแต่เอามาเสิร์ฟเลยเดี๋ยวเพื่อนน่าจะมา
อยู่ไหนพี่
อยู่โปเก่า โปรวมเก่า
เออ
ซ้ายซ้ายแตกละ เหลือเอ้ยขวาแตกเหลือซ้าย
ขึ้นมาเราก็นี่นะ
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์
จะขวาใช่ไหมพี่
เหลือซ้ายเหลือซ้าย ซ้ายหน้าล้อเดียว
เบ้งโดนไหม ว้าวเหินอะไรเนี่ย เหินสามร้อยหกสิบองศา นี่ไงกูต้องโดนแล้วสัตว์เนี่ยไม่โดนไม่โดนกูนี่ กระทืบปาก
ทำให้ระเบิดมันเตี้ย เตี้ยเกินเฮ้ย ลงล่างลงล่าง
แปลกจริงอะ อย่านะอย่าตกนะกูขอร้องเลย
ให้ลงข้างล่างเฉย
ที่ลงสอนเอามามอบไงวะ
เฮ้ย รถใครวะ
เหลือล้ออะไรอ่ะพี่
ซ้ายล้อหน้าซ้าย
ตายนะ
นั่นแหละจังหวะเอ้ย เก็บยางดีจัด
จะไปทำไงได้นะเมื่อเขาจะไป กันรู้ตั้งเอาจะได้
นี่แหละการจังหวะนี้เอ้ยแตกหมดละ เออกดผิด ล้มล้ม
ต้องไปเหินกระดัง ขึ้นนะ เอาโอเชีย บนกัน
ลงท่อ
ไอ้ชิบหายชนเต็มเขา ซ่อมครับซ่อมครับ
ครับ ล่างล่างล่าง
โอเค
ข้างในโรงงานอะในโรงงานเข้าไปดิ ไม่ทำไมเองไม่ออกซ้ายไปทางนั้นเอยออกขวาไปทางนั้น เจอปะเฮ้ย
เจอ
เจอเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเราบอกเจอ ท่อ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 ข้างสนอ
เจอใช่
เออ
ไงหักหลบเนาะ
ลำพองแท้
รถเปอร์เซ็นต์รถเลยใช่
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วนะจริง
เชี่ยแล้วมะพร้าวไอ้สัส ชนพัง
วิ่งเนาะ
คนมันอีกคนหายวะ
ยอมพี่ยอมยอมยอม อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอหมวกซานต้านะ
ใช่ใช่อยู่กับผมเนี่ย
โอเคโอเค
Place to go. I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay, I'll be.